คุณหมอคะ เพื่อนอกหักมาเราควรให้คำปรึกษายังไงดีคะ อันนี้ผู้หญิงถามมาค่ะ
ไม่ต้องให้คำปรึกษาค่ะ อยู่เป็นกำลังใจ
<chuckles>
support ให้เพื่อนก็พอ
ค่ะ
เพราะว่าวิธีการจัดการความเศร้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ที่บอกว่าอกหักกับคนเรามันอกหักได้จากหลากหลายรูปแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เรื่องราวของเขาทั้งหมด หมอว่าไม่
ค่ะ
ไม่ต้องไปให้คำแนะนำหรอก แต่ว่าอยู่ support เขาอย่างเดียวก็พอ เช่นถ้าเขาไม่กินข้าวก็หาข้าวให้เขากินอะไรเงี้ยอืม
อื อ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าไม่ ไม่ต้องไปแนะนำ เพราะบางทียูก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของเขามัน มันเป็นยังไงนึกออกไหมคะ
ค่ะ
แล้วบางทีสิ่งที่เราพูดไปมันก็อาจจะไปแบบสะกิดหรือไปกระตุ้นบางจุด ซึ่งเราอาจจะไม่ควรแตะก็ได้
อา อยู่ข้าง
อืม
ๆ เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้เขาระบายเรื่องราวต่าง ๆ ให้ฟังนะ ประมาณนั้น บางทีคุณหมอ่ฟ้าเราอาจจะให้ความคิดเห็นคอมเมนต์ไป
ใช
อ้าว ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งกลับมาดีกันแล้ว อย่างงี้ก็มี อย่างงี้ก็มีนะคะ
อ๋ออันนั้นเขา อันนั้นเขาเรียกว่าก็จะเป็นญาติกับ Pedigree ค่ะ คือเวลา
<laughs>
เวลาเป็นปัญหาแบบนี้ สมมติถ้าเพื่อนมีปัญหากับแฟน สิ่งที่ไม่ควรทำมากๆ คือไปด่าแฟนเพื่อนนึกออกไหม
ค่ะ
เพราะยูไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
อาจริง
แล้วพอเวลาอยู่ดีๆเขาดีกันเองขึ้นมาปุ๊บ แล้วเธอไปด่าเขาไว้เยอะ เธอต้องไปซื้อเพดดิกรีมากินเลยนะ
<chuckles>
เออ
<laughs>
ไม่ได้ ห้ามอย่า
ห้าม ๆ นะคะ
เออ
อา ก็จริงอันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ไม่ได้เลยนะคะ